สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับผมเอ็มนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในรายการ FASTSALE กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับรถเชฟโรเลตอีกหนึ่งคันนะครับเป็นสีแดงนะครับผมสวยงามกันเลยนะฮะในส่วนของรายละเอียดเจ้ารถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะครับผมเป็นรถ Chevrolet Colorado New X-Cab 2.5 LT FGT นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับในส่วนของ ราคานะครับผมราคารถคันนี้อยู่เพียง 409,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ารถนะครับผมไฟหน้ากระจังหน้าโฉมหน้าเป็นเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับผมตรงแถบ สติกเกอร์จะเป็นโครเมียมสีดำสวยๆเลยนะฮะในส่วนของตัวไฟเองก็ไม่ได้มีรอยขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างรถกันสักเล็กน้อยนะฮะในส่วนของด้านข้างนะครับผมรถคันนี้มาพร้อมกับแม็กแต่งนะครับผมสวยๆกันเลยนะครับผมตัวยางเป็นยางเบอร์ 255/50 เป็นยางขอบ 18 นะครับ ในส่วนของตัวยางเนี่ยจะเป็นยางปี 2019 นะครับผมใช้งานกันได้ยาวๆกันเลย ในส่วนของบริเวณ ด้านข้างรถนะครับผมตัวกระจกมองข้างนะครับจะมีเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ colorado ก็ยังอยู่ครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของด้านในรถแล้วนะครับผมบริเวณด้านในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลหรือบริเวณต่างๆนะครับผมเป็นสภาพที่สวยงามกันเลยนะฮะ แล้วก็ในตัวของหน้าจอเทปวิทยุนะครับผมแล้วก็ตัวแผงแอร์ก็เป็นเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือเปลี่ยนใหม่นะฮะ ในส่วนของบริเวณตรงนี้ก็ไม่ได้มีรอยลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของหน้าปัดเลขไมล์กันต่อเลยนะฮะ หน้าปัดเลขไมล์รถคันนี้นะครับผมสภาพสวยงามกันเลยไม่ได้มีรอยขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเลขไมล์ก็อยู่เพียง 37,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะฮะในส่วนของทางเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลนะครับผมพร้อมยังมีบริการพร้อมช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงกันไปเลยระบบต่างๆของตัวรถจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมตัวปรับกระจกเองก็เป็นตัวปรับกระจกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของซอกในแผงประตูกันต่อเลยดีกว่า ซอกในแผงประตูนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับผมรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆมาเลยทั้งสิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันต่อเลยดีกว่านะฮะในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้นะครับผมไฟท้ายโฉมท้ายนะครับเป็นเดิมๆนะครับไม่ได้มีการแต่งใหม่แต่อย่างใดนะฮะสภาพสวยงามเลยสติกเกอร์ colorado สติกเกอร์เชฟโรเลตก็ยังอยู่ครบนะครับตัว LT ก็ยังอยู่ครบเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ในส่วนของเม็ดอาร์ครอยน็อตต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้ไม่ได้มีการชนท้ายหรือจิ้มท้ายแต่อย่างใดนะครับผม โอเค ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะฮะ เรามาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมรถคันนี้ห้องเครื่องถือว่าสภาพสวยงามกันเลยนะครับ ตัวบริเวณภายในก็เงาวับเลยนะครับผมสวยงามกันเลย รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2005 นะฮะสวยๆกันเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับผมขอย้ำราคากับลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมรถคันนี้ราคาอยู่เพียง 409,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนหรือ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมรายการ FASTSALE ของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ